เราไม่ได้ขายพวกเราไม่ได้ขายตลกพี่ต้องบอกไว้ดิ มีคนบอกว่า มีคนบอกว่า เด็กๆไอ้ เลยนะผู้ชายโตเกียวมีแต่คนหน้าตาดีๆแต่ลืมแต่พระเจ้าลืมให้คู่มือการใช้วิธีความหล่อมาสั่น อะก็เลยหัวสันดอกก็เลย
ผมก็คือจังใส่มาโดยตลอด
อ่า
พี่น้องบ่เห็นหรือยังไร
เออ เห็นว่าขนาดว่ายังหัวแล้ว
เออ
ครับผม
ผมตลกตองไหน
ทุกตรงที่พูดจ้ามาสั่น
เออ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 
ดูความลงจริงๆได้ป่ะครับ
มันขูดข้อกันนะ
เดี๋ยวอาจจะกินอะไรด้วยเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวมาให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณกำลังใจ
ฮัลโหล
พี่แม่ๆนะครับทุกๆคนนะครับน่ารักมากๆเลย
ออกมาแล้วฮะพัทยาใต้กำลังเลี้ยวซ้ายยังไง
สิบปีลำเศร้าเป็นกระบอกในยังน้องหน้าสัง
น้องอาร์ตผมยาวแล้วนะครับ ยาวแล้วครับ
แสงจันทร์กระจ่าง
พี่ชินจังเข้าไปตัดผมบอ
อืม
ยังไม่ตัดอยู่ดีอ่ะแต่ว่ามันจะไปกินเขาก็แหม่ไปบ่
ส่องนำทาง
เป็นบอ
โอ้ยวันนั้นว่าจะไปสวีทเน็ต
แต่ก็มาบอฟิตเนสอยู่นี่ก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ย จะไปกินเขาแล้วจะจะมาฟิตเนสมันจะมีแห้งฟิตเนส
พี่ขอบคุณดาวสามสิบห้าดวงนะ
เอาก็
ได้นี่
ครับ
รอมันย่อยก่อนตัวไอ้เจ้าก็
มีโอกาสสู้เอาเรื่องโลก
รอแม่
ซอยลุงแลนเขาซอยลุงีแลนนี่แม่นปะ
โลกว่าอยากให้งานออกมาด แต่ครับทุกคนให้เป็นกำลังใจขอบคุณครับผม
เดี๋ยวลุงแล่นเป็นตัวยังไงล่ะพ่อ
สู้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 ตายครับผมสู้ตายอาสู้ตายอยู่แล้วนะครับผม
หมู่บ้าน หมู่บ้านลุงแลนนี่ไหม
เออเนี่ยละเมื่อวานลุงแล่น
สู้สู้จ้ากำลังใจขอบคุณครับ
ซื้อโรงแรมไม่หยัง
ไม่ต้องหล่อแต่ตลกมากครับพี่ก้องสุดหล่อ
อ๋อ ตะเลิดไปอีกว่ะ
เป็นงานนะครับผม
ซื้อโรงแรมยังพ่อ
หล่อน่ารักทุกคนจ้าขอบคุณครับ
โอ้มันต้องตะเลิดไปเส้นในในหนึ่ง ตะเลิดนี่ไปร้อยเมตร
อืม
ครับครับครับ ครับครับครับ
เขาซื้อโรงแรมยังพ่อ
อย่าเพิ่งตัดเลยนะครับ ท่านได้ตัดวะครับ
โรงแรม โอ้เดี๋ยว ครับ
เพราะผม ก็ครั้งนี้ก็โอเคอยู่ สิตัดว่าคิดกัน ติ๊กตอกติ๊กตอก
ต่อจากนี้ไปความหวังตั้งไว้กับโชคชะตา
โชคชะตา
ป่าคอนดินตายควายประตู
เดือตังโรงแรมเดือตัง
เดือดตังมันบ่ได้บ่นี่บ่สิ
ครับ
เดือดตัง
เปิด
ทางข้างหน้าจักเป็นจังได้
เอาไปเดี๋ยวป้า
นกแจนแมน
โต
วันนี้มันตะเลิดนี่ไปหน่อยนึงครับ
อ้อ
พี่กองลองเพลงนี้ฟังหน่อย
เป็นหยัง
ถ้าซอยลุงแล่นรถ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 เท่ามันขึ้นมาได้
แต่งกะซ้ำตอน
อ๋อ
เฮาเฮา
แต่งกะสร้างทอง
เฮาเฮาเฮาต้อง
เจ้าบ่าวบ่รอพอดี
ต้องไปหน่อยนึง
เออ
เบิ่งหน้าก็เฮ็ดจีวี ดีแน่แต่บ่มีเงินดีแน่แต่ก็มีเงินหลาย เรือนหอหลังงามอยู่กลางบ้านเนื้อที่สิบไร่
นี่ต้องเตลิดไปหน่อยนึง
ขันหมากยาวปานรถไฟแต่งใดแต่งไปอายบ่อ่อนซ้อน
รวยกะซ้ำทอน
รวยก็สร้างทอง
เอส
แสง หึ
มีก่อนโหลดรถวีโก
ขั้น ขั้นโกร
สอยทองหนักเป็นกิโล
ใส่ทองหนักเป็นกิโล
ใส่โซ่ว่าเพิ่นคักหลาย
ใส่โชว์ว่าเพิ่นคักหลา ย
เฮือนหอหลังล้าน
บ่แม่นแล้วโง่กับมาของเก่าด้วยดิ
ว้าวพี่ก้องลองอันนี้
บ่ ทางผิดว่ะ
เออพี่ก้องอันนี้นะเฮือนหอหลังล้านอยู่กลางบ้านเนื้อที่เสียไพร ขันหมากเหย้าปานรถไฟแต่งใดแต่งไป อายบ่อ่อนซ้
จะจำทางไหนอยู่บ่พ่อ
ครับ
อน
เอารอบนี้มันมันนั่นแล้วผมปิดสัญญาณมันมันเลยสัมพรผ้าผมไปทั่ว
แต่งใดแต่งไปอายบ่อ่อนซ้อน
นี่เลี้ยวเลี้ยวนี่ ประมาณร้อยเมตร มันมีซอยเขาถ้าเขาเขาเนี่ย มันสูง
มีมัมมัมคนไหนอยู่พัทยาหรือเปล่า
พังเหมือน
มัมมัมท่านไหนพี่ๆมีร้านกับข้าวอร่อยอร่อยแนะนำไหม ที่เป็นว่าเป็น signature ของจังสีไหมที่ว่าคนมานี่ต้องกินนะพัทยาอะไรอย่างเงี้ย เห็นสายตาอาร์ตตอนไปขอโทษบอสเชื่อว่าจากนี้หนูจะ เต็มที่กับงานแน่ๆสู้ๆนะครับโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆคนอยากมาอยู่ตรงนี้เยอะมากจากนี้ตั้งใจโดยเต็มที่ครับผมโดยเต็มที่ครับผมสู้ต่อสู้ต่อนะครับผม เฮาผิดพลาดแล้วเฮาก็ต้องยอมรับยอมรับความผิดพลาดนะครับผมเป็นเป็น ถูกเอ่อ ความผิดพลาดจากทีมแดนซ์นะครับผมทุกๆคนที่ อ่านี่นะครับมันเกิดขึ้น แต่ทุกคนก็น้อมรับแล้วก็ปรับปรุงแล้วแก้ไขนะครับสู้ต่อเดินหน้าต่อนะครับ
โอ้อยากกินหมากอะไรไหม
แล้วก็โชว์ เมื่อวานนี้ก็เลย ก็เลยพอกลับมาจากจากงานนะครับผมก็เลยประชุมกันตั้งแต่เที่ยงคืนจนฮอดตีสี่นะครับ
ชอปเปอร์ เอารับล่ะ
รับแล้วนะ ล็อกไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเมื่อยกันแรงเมื่อคืนนี้ประชุมกันฮอดตีสี่ตีสี่ครึ่งนะครับผม ประชุมขอที่แบบมานั่ง defend มานั่งแลกความคิดเห็นว่าเรามีอะไรบ้างที่ต้องแก้ไขเราก็จะทำยังไงให้มันดีขึ้นนะครับผมอยู่กับในทีมแดนซ์ของเรา
ไปแล้ว
ครับ ก็ได้มีการปรึกษาหารือกันบ่ว่าจะพี่กีตาร์พี่แม็ก ทีมแดนซ์ทุกๆคนทั้งหกคนแล้วก็ส่วนส่วนส่วนของอาร์ตกับพี่ช็อปนำนะครับผม เพราะว่าเราก็ต้องช่วยกันนะครับ พี่อาร์ตผมยาวมัดจุกเหมือนพี่ก้องเลยค่ะเอ้า อยู่อยู่อยู่นำพี่ก้องหลายๆสิหน้าคือกันเลยเดะ
บอกถึงแล้ว
พี่อาร์ตมีโอกาสร้องเพลงละครชีวิตให้ฟังหน่อยเสียผมว่ามันมันมันดีกว่าเราสิมานั่งนั่งนั่งแบบนั่งดาวกับตัวเอง ยอมรับผิดพลาดและแก้ไข แก้ไขข้อผิดพลาดเพื่อให้บ่ให้มีข้อผิดพลาดนะครับ แม่ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคขอบคุณครับสู้ๆครับน้องสวัสดีพี่กรณ์นะครับสวัสดีพี่กรณ์โปสเตอร์ประจำตัวน้องอาร์ตด้วยครับผม เบื้องหลังคนตัดต่อมีมงามๆให้น้องอาร์ตนะฮะขอบคุณหลายๆเด้อครับสวัสดีครับเด้อ อืมนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องได้ได้แบบ ได้ได้มีการหารือกันเพราะว่า ของอย่างเช่นอย่างเช่นของอาร์ตกับพี่ชอบจั่งซี้เพราะว่าก็เฮ็ดเฮ็ดหลายตำแหน่ง หลายตำแหน่งนะครับผมอาจจะแบบ ดูแลช่วยกันได้ได้บ่ทั่วถึงแต่เราก็พยายามช่วยกันคือจั่งอาร์ต พี่ชอบจั่งซี้อาร์ตพี่ชอบต้องทั้งร้องทั้งเต้นนำทั้งแดนซ์นำทั้งศิลปินนำแม่นบ่ครับ แม่นมันก็มีหน้าที่เพิ่มขึ้นมา ร้องไอ้ซับบอสร้องหลังหลังจากบอสร้องคั่นบอสจั่งซี้เว้าเปิดบอสจั่งซี้ก็เป็นอาร์ตร้องเปิดว่าเปิดจั่งซี้ร้องเปิดจั่งซี้เว้าเปิดเปิดคอนเสิร์ตแม่นบ่ครับอาร์ตเว้าเปิดเสร็จปุ๊บอาร์ตต้องส่งไมค์ให้พี่ก้องเลย พี่ก้องก็ร้องไมค์ตัวนั้นต่ออาร์ตก็ฟ้าวแล่นขึ้นเวที เพื่อไปเต้นให้ทัน เพื่อไปเต้นให้มันทันทันเพลงโชว์นะครับผม กินข้าวกินปลาหรือยังเนาะยังครับผมยังได้กินกำลังกลับโรงแรมครับ เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับผมกำลังเดินทางไปโรงแรมที่พักนะครับอยากให้ไอ้ก้องร้องเพลงติงนางนางตังนิง
นั่งนั่งก็จะน้องหน่อยติงน้องหน่อยจ้านิ่งน้อง อีหยัง
เอาที่มันติงนางนาง
โอ้
เหรอ สู้ๆนะครับลูกๆโตเกียวที่น่ารักทุกคนครับผมขอบคุณคร
ไข่กัเรียนทางไปเรื่องเพิ่งมา
บ ขอบคุณกำลังใจทุกๆคนนะครับแบบซอยแบบคอยเตือนคือคือคือมีมีคนเตือนมีคนบอกนี่ก็คือแบบว่าเป็นข้อดีเดะสำหรับอาร์ตมองนะครับ
เพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นจังบอก
แม่นรักกันรักรักกันแพงกันห่วงก็เลยต้องได้บอกอันนี้คืออาร์ตมองจั่งซี้บ่แม่นว่าอั่นโอ๊ยคือว่าอั่นเว้าจั่งซี้นำอั่นคือมาบอกคือมาบอกเราจั่งซี้บ่โอเคบ่แม่นนะครับผมมีคนบอกมีคนติคนเตือนจึงก่อได้ ติเพื่อก่อนะครับอันนี้คือแม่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 ว่าสิในคอมเมนต์หรือแบบที่ เอฟ ซี ที่ติดตามทุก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 คนแล้วก็ในบ้านรักนะครับสำคัญแรง คอยเตือนคอยบอกตลอดเมื่อคืนนี้มีดราม่านี่แหละครับผมเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาอาก็เลยท่าให้แบบว่า อืมต้องเบิ่งทิ้งช่วงก่อนแม่แม่ก็เป็นห่วงอาก็อยากอยากเข้าไปแบบไป take care ไปอธิบายอยู่แต่เราก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องก่อนนะครับผมเราค่อยต้องได้ไปอธิบายกับแม่แม่เพราะว่าเอ่อสิ่งที่เราผิดพลาดเราผิดพลาดกับ กับอ่ากับกับกับการแสดงนะครับผม กับชุดการแสดง มีคนบอกคนเตือนก็เลยแบบ ดีใจอะนะอาอาก็เลยดีใจว่าแม่แม่ก็คือรักรักก็เลยบอกนะครับผม